ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับผมเฉลิมชัย เฟื่องคอนสมาชิกวุฒิสภานะครับ ก็ขออนุญาตตั้งกระทู้ถามด้วยวาจาถามท่าน ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านรองนายกนะครับที่ได้กรุณา ให้เกียรติ วุฒิสภานะครับมาตอบกระทู้ถามเรื่อง การยกเลิก แผนและขั้นตอน การยกเลิกพระราชบัญญัติ แผนและขั้นตอนการปฏิรูปประเทศพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ตามมาตรา สองร้อยห้าสิบเก้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับการปฏิรูปประเทศตามหมวดนี้ ให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยแผนและขั้นตอนการปฏิรูปประเทศ ซึ่งอย่างน้อยต้องมีวิธีการจัดทำแผนการมีส่วนร่วมของประชาชนขั้นตอนในการดำเนินการปฏิรูปประเทศการวัดผลการดำเนินการและระยะเวลาการดำเนินการปฏิรูปทุกด้าน สืบเนื่องจากคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกหก ขอยกเลิกพระราชบัญญัติแผนและขั้นตอนการปฏิรูปประเทศประเทศดังกล่าวโดยอ้างตามรายงานของสภาพัฒน์ ว่าหมดความจำเป็นบรรลุผลสัมฤทธิ์ และบรรลุเป้าหมายตามแผนการปฏิรูปประเทศแล้ว ก็ผมจึงขอสอบถามท่านรองนายกนะครับ ประกอบการอภิปรายรวมสามข้อผมจะถามทีละข้อ ขออนุญาตท่านนายกรองนายกก็ตอบทีละข้อนะครับ เอาข้อแรกนะครับ พระราชบัญญัติแผนและขั้นตอนการดำเนินการปฏิรูปประเทศพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหมดความจำเป็น เนื่องจากการดำเนินการปฏิรูปประเทศตามแผนปฏิรูปประเทศบรรลุผลสัมฤทธิ์ตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตรา สองร้อยห้าสิบเจ็ด และ สองร้อย ห้าสิบแปด เรียบร้อยแล้ว จริงหรือไม่นะครับ อันนี้สำหรับประเด็นนี้ ผมดูรายงานการประชุมของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติครั้งที่ สองทับสองห้าหกหก เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกหก หน้า แปด ประกอบเอกสารประกอบวาระที่ สามจุดสาม และ สามจุดสี่ รายงานประเมินผลสัมฤทธิ์ของพระราชบัญญัติแผนและขั้นตอนการปฏิรูปประเทศ หน้า สี่ และหน้า สามสิบเจ็ด ระบุว่า พระราชบัญญัติและขั้นตอนการดำเนินการปฏิรูปประเทศพ.ศ. สองห้าหกสิบ หมดความจำเป็น เนื่องจากการดำเนินการปฏิรูปประเทศตามแผนปฏิรูปประเทศบรรลุผลสัมฤทธิ์ ตามที่บัญญัติไว้ใน มาตรา สองร้อยห้าสิบเจ็ด และมาตรา สองร้อยห้าสิบแปด ของรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้ว ส่งผลให้การมีอยู่ของพระราชบัญญัติฉบับนี้ไม่สอดคล้องกับสภาพการในปัจจุบัน ตามพระราชบัญญัติหลักเกณฑ์และการจัดทำร่างกฎหมายและการประเมินผล ของกฎหมายตามมาตรา ห้า โดยยกตัวอย่างผลสัมฤทธิ์ของการปฏิรูปประเทศด้านการเมือง คือ จัดให้มีแอปพลิเคชัน เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในการเข้าถึงข้อมูลผู้สมัครรับเลือกตั้งข้อมูลพรรคการเมืองข้อมูล การประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งนะครับ ซึ่งส่งผลให้บรรลุเป้าหมายพึงประสงค์ตามแผนการปฏิรูปประเทศด้านการเมือง อันนี้ผมก็อยากเรียนท่านรองนายกว่า ยังมีประเด็นปฏิรูปอีกมากมาย ที่ท่านไม่ได้พูดถึง โดยเฉพาะประเด็นที่ท่านกล่าวถึงคือประเด็นปฏิรูปด้านการเมืองเนี่ย รัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบแปด กไก่วงเล็บสามได้กำหนดไว้ว่า ให้มีกลไกความรับผิดชอบของพรรคการเมือง ที่ไม่ได้วิให้มีกลไกความรับผิดชอบของพรรคการเมืองที่ไม่ได้วิเคราะห์ผลกระทบความคุ้มค่าและความเสี่ยงอย่างรอบด้าน ปรากฏว่ายังไงครับพรรคเพื่อไทยของท่านนะครับ หาเสียงเลือกตั้งเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท โดยไม่ได้วิเคราะห์ผลกระทบความคุ้มค่าและความเสี่ยงอย่างรอบด้านบอกจะแจกเงินพี่น้องประชาชนคนละ หนึ่งหมื่น บาท โดยแจกจาก เงินงบประมาณแผ่นดิน นะครับ จำนวน ห้าสิบหกล้านคนเนี่ยแต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยตอนแถลงนโยบาย ตอนแถลงที่ทำเนียบนายกเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนหกหกเนี่ย ท่านบอกไม่เอาแล้ว ต้องขอกู้เงิน เพราะท่านพิจารณาไม่รอบคอบ ไม่ได้พิจารณาฐานะการเงินการคลังแต่อย่างใด ประกอบกับ กลไกที่กำหนดความรับผิดชอบที่กำหนดได้ในมาตรา สองร้อยห้าสิบแปด กไก่วงเล็บสามเนี่ยก็ยังไม่ได้ออกมาเป็นกฎหมาย ประกอบกับพรบพรรคการเมืองมาตรา ห้าสิบเจ็ด เนี่ยการโฆษณานโยบายใดที่ใช้จ่ายเงินก็ต้องชี้แจงแหล่งที่มาวงเงินที่ใช้ผลกระทบความคุ้มค่าประโยชน์ที่ได้รับ แต่ท่านหาเสียงอย่างหนึ่งท่านทำอีกอย่างหนึ่ง อันเนี้ยนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่บ่งชี้ได้ชัดว่า จะต้องมีการปฏิรูป การเมืองโดยเฉพาะให้เป็นพรรคการเมืองของประชาชนอย่างแท้จริง ที่เห็นเด่นชัดอีกประการหนึ่งคือพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติขณะนี้ก็ยังไม่คลอดออกมานะครับ ไม่มีการเร่งรัดถ้าหากว่าเราไปยกเลิกพรบแผนกำหนดขั้นตอนการกระจายอำนาจผมคิดว่าพรบการศึกษาแห่งชาติเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะออกมาได้ในรัฐบาลชุดนี้ ประการที่สามคือยังไม่สำเร็จในการปฏิรูปคือการปฏิรูปการยุติธรรมกระบวนการยุติธรรม ประการที่สี่คือการปฏิรูประบบราชการที่ผมกล่าวมาเนี่ย เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าที่ท่านบอกว่าหมดความจำเป็นแล้วบรรลุแล้วเนี่ยมันไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดครับท่านเชื่อแต่สภาพัฒน์ที่ไปรายงานท่านนะครับผมจึงขอถามว่าคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติที่ท่านมีมติ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยท่านได้พิจารณาอย่างรอบคอบรอบด้านแล้วหรือไม่อย่างไร การปฏิรูปประเทศบรรลุผลสัมฤทธิ์เอาข้อมูลอะไรมาเป็นตัวชี้วัดเชิงประจักษ์ เพราะที่ปฏิบัติอยู่ในปัจจุบันยังมีภารกิจอีกหลายเรื่องที่คณะกรรมการปฏิรูปประเทศแต่ละด้านจะต้องขับเคลื่อนต่อไปตามที่ผมกล่าวอ้างแล้วนะครับข้อที่หนึ่งก็ขออนุญาตให้ท่านรองนายกตอบด้วยครับ
เชิญครับท่านรอง <coughs> ท่านรองนายกรัฐมนตรีครับ
กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมนายปานปรี พหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ รับมอบจากนายกรัฐมนตรี ซึ่งขณะนี้ท่านติดภารกิจอยู่ในต่างประเทศนะครับ เพื่อที่จะมาตอบกระทู้เรื่องการยกเลิกพรบและขั้นตอน การปฏิรูป พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ของท่านสมาชิกวุฒิสภา ท่านเฉลิมชัยเฟื่องคอนครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ในคำถามที่ท่านได้กรุณา ถามแก่กับผมมากับผมก็ขออนุญาตชี้แจงดังนี้นะครับ ที่ประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ครั้งที่สอง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ได้มีมติรับทราบการประเมินผลสัมฤทธิ์ของพระราชบัญญัติการจัด ทำยุทธศาสตร์ชาติ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ และพระราชบัญญัติแผนและขั้นตอนการดำเนินการปฏิรูปประเทศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามที่สำนักงาน สำนักงานนี่คือสภาพัฒน์นะครับในฐานะสำนักเลขานุการ คณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติเสนอ โดยสำนักงานได้ดำเนินการ ประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายในฐานะผู้รับผิดชอบของกฎหมาย ตามหลักการและขั้นตอนที่กำหนดไว้ใน พระราชบัญญัติหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายและประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่กำหนดให้ประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายทุก ทุกห้าปีครับ สำหรับพระราชบัญญัติแผนและขั้นตอนการดำเนินการปฏิรูปประเทศพศสองพันห้าร้อยหกสิบ พอจะสรุปการประเมินผลสัมฤทธิ์ตามที่ ท่าน สมาชิกวุฒิสภาได้ถามมานะครับว่าเราได้ดำเนินการในส่วนไหนไปบ้าง ผลการรับฟังในเรื่องของความเห็นนะครับ สรุปผู้ให้ความเห็นทั้งหมดนะครับร้อยละ แปดสิบสี่จุดสี่สี่ ของผู้ให้ความเห็นควรยกเลิกพระราชบัญญัติแผนและขั้นตอนดำเนินการปฏิรูปพศสองพันห้าร้อยหกสิบ เนื่องจากหมดความจำเป็นแล้ว โดยให้ดำเนินการปฏิรูปประเทศผ่านกลไกของแผน ระดับที่สองอื่นๆและแผนระดับที่สามที่เกี่ยวข้องแทน และหากจำเป็นต้องมีกฎหมายมารองรับการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศให้ดำเนินการผ่านกฎหมาย ลำดับรองๆต่อไปแทนได้นะครับ ในส่วนข้อวิเคราะห์ตามหลักการวงจรบริหารคุณภาพหรือที่เราเรียกว่า พี ดี ซี เอ การยกเลิกพระราชบัญญัติแผนและขั้นตอนการดำเนินการปฏิรูปประเทศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ส่งผลให้แผนการปฏิรูปและกลไกคณะกรรมการการปฏิรูปนั้น สิ้นสุดลง แต่นะครับการดำเนินการปฏิรูปยังคงดำเนินการต่อเนื่องโดยผ่านกลไกอื่นๆ จึงพอสรุปได้ว่า พระราชบัญญัติแผนและขั้นตอนดำเนินการปฏิรูป พศสองพันห้าร้อยหกสิบ หมดความจำเป็น เนื่องจากการดำเนินการตามแผนปฏิรูปบรรลุสัมฤทธิ์ผลตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา สองห้าเจ็ด และ สองห้าแปด ของรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้ว ส่งผลให้การมีอยู่ของพระราชบัญญัติดังกล่าว ไม่สอดคล้องกับสภาพการในปัจจุบันตามมาตรา ห้า ของพระราชบัญญัติหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายและประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมาย ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งนี้การยกเลิกกฎหมายดังกล่าวไม่ส่งผลกระทบต่อการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ และนโยบายรัฐบาลในระยะต่อไป โดยหน่วยงานของรัฐสามารถดำเนินการปฏิรูปผ่านแผนลำดับที่สองและแผนลำดับที่สามอื่นๆที่เกี่ยวข้องได้ ในกรณีที่ท่านได้อภิปรายในเรื่องของ ขณะนี้เนี่ยยังไม่มีการปฏิรูปในเรื่องการเมือง ในเรื่องการศึกษา ในเรื่องการยุติธรรม และในระบบราชการ เรื่องนี้ก็คงจะต้องเป็นเรื่องที่จะต้องเร่งดำเนินการต่อไป ซึ่งเป็นข้อสังเกตที่ท่านกรุณาให้ให้มาอย่างดีมากครับ แนวทางในการดำเนินการต่อไปก็อยากจะกราบเรียนและชี้แจง ดังนี้นะครับ สำนักงานในฐานะหน่วยงานผู้รับผิดชอบกฎหมายและดำเนินการยกร่างพระราชบัญญัติยกเลิกพระราชบัญญัติแผนและขั้นตอนดำเนินการ ปฏิรูปพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ตามกระบวนการและขั้นตอนในการจัดร่างกฎหมายที่กำหนดไว้ใน พระราชบัญญัติหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายและประเมินผลสัมฤทธิ์ ของกฎหมายพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อให้การยกเลิกพระราชบัญญัติและแผนขั้นตอนการดำเนินการปฏิรูปประเทศพศสองพันห้าร้อยหกสิบ มีผลบังคับใช้ต่อไป ทั้งนี้ หากคณะรัฐมนตรีมีแนวนโยบายในการดำเนินการปฏิรูปประเทศสามารถดำเนินการออกเป็นกฎหมาย ลำดับรองต่อไปได้ ซึ่งจะไม่ขัดต่อเจตนารมณ์ของมาตรา สองห้าเก้า และหมวด สิบหก ของการปฏิรูปประเทศต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ครับผมขออนุญาตถามข้อที่สองนะครับ
เชิญท่านเฉลิมชัย
จากการที่ท่านรองนายกได้ชี้แจงว่า หมดความจำเป็นแล้วนะครับพรบแผนขั้นตอนการกระจายอำนาจเนี่ย โดยให้ใช้แผนระดับที่สองและแผนระดับที่สาม ตามความจำเป็นเนี่ยนะครับ ผมขอเรียนว่าอย่างนี้นะครับ ผมพิจารณาบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย กฎหมายที่ตราขึ้น ตามรัฐธรรมนูญนั้นสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทคือ หนึ่ง กฎหมายที่ตราขึ้นตามความในบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ที่บัญญัติไว้เป็นการเฉพาะเช่นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญจำนวนสิบฉบับ ที่จะต้องตราขึ้นตามความในมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบ ของรัฐธรรมนูญ พระราชบัญญัติการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่จะต้องตราขึ้นตามความในมาตรา หกสิบห้า ของรัฐธรรมนูญ และพระราชบัญญัติแผนและขั้นตอนการดำเนินการปฏิรูปประเทศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่จะต้องตราขึ้นตามมาตรา สองร้อยห้าสิบเก้า วรรคหนึ่งของรัฐธรรมนูญ รวมทั้งกรณีที่รัฐธรรมนูญบัญญัติเฉพาะหลักการที่สำคัญ ส่วนรายละเอียดให้เป็นไปตามที่กฎหมาย บัญญัติเช่นมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ที่บัญญัติไว้ที่บัญญัติว่าการบริหารงานบุคคลเกี่ยวกับผู้พิพากษาศาลยุติธรรมต้องมีความเป็นอิสระทั้งนี้ตามที่กฎหมายบัญญัติ ส่วนกฎหมายที่ตราขึ้นตามเหตุผลความจำเป็น ที่ผู้มีสิทธิเสนอกฎหมายเสนอให้รัฐสภาพิจารณาเนี่ย เพื่อให้มีการตราขึ้นใช้บังคับตามบทบัญญัติในหมวดเจ็ดรัฐสภาหมวด มาตรา แปดสิบเอ็ด และส่วนที่สี่ บทที่ใช้แก่สภาทั้งสองตั้งแต่มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสาม ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เนี่ย ดังนั้นในการที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการเพื่อขอยกเลิกกฎหมายฉบับใด ย่อมจะต้องพิจารณาเสียก่อนว่า กฎหมายฉบับนั้นเป็นกฎหมายประเภทที่รัฐธรรมนูญ บัญญัติให้ต้องตราขึ้นใช้เป็นการ บังคับเฉพาะหรือเป็นกฎหมายที่ตราขึ้นตามเหตุผลความจำเป็น เพราะการยกเลิกกฎหมายจะยกเลิกได้เฉพาะกฎหมายที่ตราขึ้นตามเหตุผลความจำเป็นเท่านั้น เมื่อสมควรยกเลิก เนื่องจากกฎหมายนั้นหมดความจำเป็น หรือสัมฤทธิ์ผลตามเจตนารมณ์หรือความมุ่งหมายของกฎหมายแล้วเท่านั้น ส่วนกฎหมายที่รัฐธรรมนูญบัญญัติให้ตรา ขึ้นเป็นการเฉพาะโดยเฉพาะพระราชบัญญัติแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจการปฏิรูปประเทศพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยซึ่งออกมาตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อย ห้าสิบเก้า นะครับถ้าท่านไปยกเลิกพรบแผนเนี่ยก็หมายถึงว่าไอ้มาตรา สองร้อยห้าสิบเก้า ก็เป็นง่อยไปเลย ใช้ทำอะไรไม่ได้ นะครับ ส่วนแผนระดับที่ สองและแผนระดับที่สามหรือการออกกฎหมายลำดับรองอื่นๆนั้นก็ไม่ใช่กฎหมายที่เป็นเครื่องมือสำคัญตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ดังกล่าว ซึ่งเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญให้มีผลแตกต่างไปจาก เดิม จะต้องดำเนินการตามรัฐธรรมนูญมาตรา ตามหมวดสิบห้า มาตราสองห้าห้าและมาตราสองห้าหกเท่านั้น เพราะนั้นการที่ท่านไปยกเลิกพรบแผนเนี่ย ไอ้มาตราสองร้อยห้าสิบเก้ามันก็เป็นง่อย เพราะฉะนั้นท่านก็จะต้อง ดำเนินการแก้ไขนะฮะมันเหมือนการแก้ไข ยกเลิกรัฐธรรมนูญไปบางมาตราเลยนะครับ ผมก็เลย จะถามท่านนะฮะว่าไอ้ที่ท่านอภิปรายมาเนี่ยใช้แผนระดับสองระดับสามเนี่ยคือมันไม่สอดคล้องอ่ะมันไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญ นะครับ ภารกิจคือมาตราสองห้าเก้าเนี่ยเขาออกมาเป็นกฎหมายลูกกฎหมายลูกเนี่ยมันติดตัวมากับรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบเก้า เหมือนกับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยมันติดตัวมากับมาตราหนึ่งร้อยสามสิบ ของรัฐธรรมนูญเหมือนกับพระราชบัญญัติยุทธศาสตร์ชาติมันก็ติดตัวนะติดตัวไปเป็นลูกมาเป็นลูกรัฐธรรมนูญตามมาตราหกสิบห้า หกสิบเก้า หก หกสิบห้าเพราะนั้นการที่เสนอให้ยกลงยกเลิกอะไรเนี่ยผมว่านะ เดี๋ยวมันจะผิดกฎหมาย รัฐธรรมนูญ ในมาตราสองร้อยสามสิบสี่เนี่ยเขากำหนดไว้เลยนะครับว่าปปชเนี่ยมีอำนาจไต่สวนนะครับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง โดยเฉพาะคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยก็มีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหลายคน ผู้ใดจงใจ หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย หรือฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนี่ยท่านก็ถูกไต่สวนได้นะครับสองร้อยสามสิบสี่ เพราะท่านยกเลิกกฎหมายโดยขัดรัฐธรรมนูญ แล้วก็ ถูกตรวจสอบโดยรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยสามสิบห้า ฐานปฏิบัติโดยมิชอบมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประมวลกฎหมายอาญาได้นะครับเพราะฉะนั้น ขอให้ท่านรองนายกเนี่ยไปรายงานท่านนายกหน่อยว่าขอให้พิจารณาให้รอบคอบหน่อย ได้ทราบว่าไอ้ที่รับทราบรับทราบกันเนี่ยพอรับทราบปุ๊บยังไม่ทันอภิปรายนายกก็เพ่นหน้าออกจากห้องประชุมไปแล้ว ก็แสดงว่ามันพิจารณาไม่รอบคอบ
เข้าเข้าประเด็นว่าถามข้อที่สองท่านถามอะไรครับข้อที่สอง
ครับ ผมก็จะถามว่าไอ้ที่ท่านบอกว่าไอ้ แผนระดับสองระดับสามจะเอามารองรับแผนปฏิรูปประเทศเนี่ย มันใช้ได้จริงเหรอ มันขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าซึ่งก็บอกให้มีแผนพระราชบัญญัติแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจ ซึ่งเราออกมาแล้วพศของสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยเป็นตัวดำเนินการขับเคลื่อนนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่ามันไม่น่าจะถูกต้องนะครับถ้าท่านรองนายก มีความเห็นที่แตกต่างจากผมในการอภิปรายก็ขอให้ท่านช่วยยกเหตุผลมาด้วยครับ
ครับเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีครับ
กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ คำถามที่ <coughs> ท่านสมาชิก วุฒิสภาถามก็เป็นคำถามที่ ที่น่าสนใจมากนะครับมันก็เป็นเรื่องข้อกฎหมาย โดยตรงนะครับ ในมาตรา สองพันสองร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยบัญญัติไว้ว่าภายใต้ บังคับมาตรา สองร้อยหกสิบ และมาตรา สองร้อยหกสิบเอ็ด การปฏิรูปประเทศตามหมวดนี้ ให้เป็นไปตามกฎหมาย ว่าด้วยแผนและขั้นตอนการดำเนินการปฏิรูปประเทศ ซึ่งอย่างน้อยต้องมีการจัดทำแผนการมีส่วนร่วมของประชาชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขั้นตอนในการดำเนินการปฏิรูปประเทศการวัดผลการดำเนินการ และระยะเวลาดำเนินการปฏิรูปประเทศทุกด้าน ซึ่งต้องกำหนดให้เริ่มดำเนินการปฏิรูปในแต่ละด้านภายในหนึ่งปีนับแต่วันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้รวมตลอดทั้งผลสัมฤทธิ์ที่คาดหวังว่าจะบรรลุผลในระยะเวลาห้าปี ซึ่งเงื่อนไขภายใต้รัฐธรรมนูญนี้เนี่ย หน่วยงานราชการแล้วก็ทางรัฐบาลทั้งที่ผ่านมาและปัจจุบันก็ได้ดำเนินการตามแนวทางของรัฐธรรมนูญแล้วนะครับต่อคำถามของท่านสมาชิกวุฒิสภาในเรื่องของแผนระดับสองและแผนระดับสามใช้ได้จริงหรือไม่ ก็เป็นเรื่องที่มันจะต้องมีการดำเนินการต่อไปในส่วนนี้นะครับและในส่วนที่ว่ามาตรา สองพันสองร้อยห้าสิบเก้า ภายใต้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นเนี่ยจะเป็นง่อย ผมคิดว่าประเด็นนี้ก็คงคงยังคงเป็นข้อกฎหมายที่คงจะคงอยู่ต่อไปนะครับคงคงไม่ถึงขนาดที่จะเป็นง่อยแล้วก็คงจะต้องไม่มีการจัดคงคงจะต้องไม่มีการตัดหรือยกเลิกรัฐธรรมนูญในข้อนี้ ไปไปไปทั้งหมดนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยข้อสังเกตที่ท่านได้กรุณาให้มาเนี่ยก็เป็นข้อข้อสังเกตที่ดีมากโดยเฉพาะในเรื่องของว่า เรื่องนี้อาจจะนำไปสู่การที่ผิดรัฐธรรมนูญนะครับโดยคำถามที่ท่านตั้งมาเนี่ยใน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 กระทู้ครั้งนี้เนี่ยท่านได้ตั้งว่าบทบัญญัติของกฎหมายที่ออกตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หากยกเลิกตามมติคณะกรรมการยุทธศาสตร์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญ เป็นการใช้อำนาจขัดรัฐธรรมนูญมีความผิดตามมาตรา สองสามสี่ และ สองสามห้า ของรัฐธรรมนูญนะครับได้ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่ที่ผมคิดว่าเป็นข้อสังเกตที่ดีมากนะครับของท่านสมาชิกวุฒิสภา ในเรื่องนี้อย่างไรก็ตามเนี่ยข้อสังเกตของท่านเนี่ยในประเด็นที่ว่าจะขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่อย่างไรเราจะรับไปพิจารณาอย่างจริงจังนะครับโดยเฉพาะกับผมเนี่ยก็จะได้มอบหมายให้ทางสภาพัฒน์เนี่ยนำประเด็นดังกล่าวของท่านเนี่ย ไปหารือกับสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาต่อไป ว่าถ้าประเด็นเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่จะขัดรัฐธรรมนูญเราก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อไปได้แน่นอนแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ได้ขัดต่อรัฐธรรมนูญเราก็คงจะต้องมีแผนในการดำเนินการในเรื่องนี้ต่อไปครับขอบพระคุณครับ
ครับท่านเฉลิมชัยเดี๋ยวเดี๋ยวท่านเฉลิมชัยสักครู่นะฮะขณะนี้มีท่านกันซอลิกนะครับเทมูเลนรองประธานกลุ่มรัฐสภามองโกเลียไทย
ก็
และประธานคณะการบริหารการบริหารงบประมาณรัฐสภามองโกเลียนะครับและคณะได้เข้าร่วมชมการประชุมของวุฒิสภานะครับก็ขอต้อนรับท่านด้วยนะครับ เชิญท่านเฉลิมชัยต่อครับ
ครับก็เป็นข้อคำถาม เชิงอภิปรายข้อสุดท้ายนะครับ ว่าการดำเนินการปฏิรูปประเทศตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยหมวดสิบหกการปฏิรูปประเทศมาตราสองห้าเจ็ด ถึงมาตราสอง หกหนึ่งเนี่ยมันสิ้นสุดลง ตามที่สภาพัฒน์นำไปเสนอ คณะกรรมการยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย จริงหรือเปล่า นะครับ ซึ่งผมมีความเห็นว่า เมื่อพิจารณาบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจะเห็นได้ว่า หากบทบัญญัติใดมีการบัญญัติไว้ในบทบัญญัติหลักกล่าวคือ ในหมวดที่หนึ่งบททั่วไป ถึงหมวดที่สิบหกการปฏิรูปประเทศ ตั้งแต่มาตราหนึ่งถึงมาตราสองร้อยหกสิบเอ็ด ต้องถือว่าเป็นบทบัญญัติที่มุ่งหมายให้มีผลใช้บังคับเป็นการถาวร ซึ่งแตกต่างจากบทบัญญัติ ในบทเฉพาะกาล ที่มุ่งหมายเพื่อให้มีการใช้บังคับกับเรื่องนั้นเฉพาะในสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง หรือในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเท่านั้น ตามที่บัญญัติได้ไว้ในบทเฉพาะกาลมาตรา สองร้อยหกสิบสอง ถึงมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ยกตัวอย่างเช่นมาตราสองร้อยหกสิบเก้า ซึ่งบัญญัติว่าในวาระเริ่มแรกให้วุฒิสภาประกอบด้วยสมาชิกจำนวนสองร้อยห้าสิบคน และอายุของวุฒิสภาตามบทบัญญัติ บทเฉพาะกาลนี้มีกำหนดห้าปี กับมาตราสองร้อยเจ็ดสิบวรรคหนึ่งซึ่งบัญญัติว่าวุฒิสภาตามบทเฉพาะกาลมีหน้าที่อำนาจติดตามเสนอแนะเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามบทสิบหกการปฏิรูปประเทศ ซึ่งวุฒิสภาชุดต่อไป ก็จะมีที่มาและอายุของวุฒิสภาตามบทบัญญัติหลักหรือบทถาวรตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดและมาตราหนึ่งร้อยเก้าต่อไปโดยไม่มีหน้าที่และอำนาจในเรื่องการติดตามเสนอแนะเร่งรัดการปฏิรูปประเทศตามบทเฉพาะกาลที่สุดสิ้นสุดลงไปแล้ว นอกจากนี้เมื่อพิจารณาประกอบการ ประกอบพระราชบัญญัติแผนและขั้นตอนการดำเนินการปฏิรูปประเทศพ.ศ. สองห้าหกศูนย์ มาตรา สิบห้า ที่บัญญัติว่ากรรมการปฏิรูปมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละห้าปี และบัญญัติให้กรรมการปฏิรูปซึ่งพ้นจากตำแหน่งตามวาระ อยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่ากรรมการปฏิรูปซึ่งได้รับแต่งตั้งใหม่เข้ารับหน้าที่ รวมทั้งกำหนดให้กรรมการปฏิรูปซึ่งพ้นจากตำแหน่งตามวาระอาจได้รับแต่งตั้งอีกได้ จึงแสดงให้เห็นถึงเจตนารมณ์ของ และความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญกับพระราชบัญญัติฉบับนี้อย่างชัดเจนว่าการปฏิรูปประเทศไม่ได้สิ้นสุดลงเมื่อครบระยะเวลาการดำเนินการตามแผนปฏิรูปห้าปีแต่อย่างใด จากเหตุผลดังกล่าว จึงเห็นว่ารัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบเก้า มีความมุ่งหมาย ให้พระราชบัญญัติแผนและขั้นตอนการปฏิรูปประเทศ สองห้าหกศูนย์ มีผลใช้บังคับเป็นเครื่องมือสำคัญในการปฏิรูปต่อไปเท่าที่การปฏิรูปประเทศยังไม่อาจบรรลุ และยังมิได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมบทเฉพาะกาลหมวด สิบหก การปฏิรูปประเทศของรัฐธรรมนูญเป็นอย่างอื่น ไอ้ข้อที่สามเนี่ยนะครับ ผมก็ประกอบการอภิปราย เรียน ท่านรองนายกรัฐมนตรีเพื่อทราบ นะครับเผื่อว่ามีการ ประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติท่านจะได้นำข้อความที่ผมกล่าวเนี่ย ไปพิจารณาเสนอให้ที่ประชุมกรรมการยุทธศาสตร์ชาติได้พิจารณาต่อไปครับขอบพระคุณมากครับ
ครับท่านรองนายกเพิ่มเติมไหมครับเชิญฮะ
ก็กราบขอบพระคุณนะครับ กับผมก็รับทราบแล้วก็จะไปนำกราบเรียนท่าน นายกรัฐมนตรีต่อไป ในประเด็นเรื่องมาตรา สองร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยผมก็คิดว่า ยังไงก็ ก็คงยังต้องคงอยู่ต่อไปนะครับแต่ในเนื้อหาภายในเนี่ยเราก็คงจะต้องไปดำเนินการพิจารณาต่อไปว่าในส่วนนี้เนี่ย ในเนื้อหาเนี่ยมันสอดคล้องกับสิ่งที่ทางสภาพัฒน์และกับกับคณะกรรมการยุทธศาสตร์เนี่ยได้พิจารณาไปหรือไม่อย่างไรซึ่งก็จะมีการส่งต่อไปให้คณะกรรมการกฤษฎีกาต่อไปก็กราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับท่านเฉลิมชัยไม่ติดใจนะฮะ
ไม่ติดใจแล้วครับผมก็ฝากท่านรองนายก ตามข้อมูลที่ผมอภิปรายไปก็แล้วกันนะครับขอบพระคุณท่านมากครับ
ครับขอขอบคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านปานปรีมหิทานุกรนะครับที่มาตอบกระทู้ด้วยวาจาวันนี้ขอบคุณท่านครับ เป็นอันจบการพิจารณาระเบียบวาระกระทู้ถาม